เจเน็ต ทอด อดีตวิศวกรการบินหญิงที่ผันตัวมาสู่นักสู้และนั่งครองบัลลังก์แชมป์โลกวันสองประเภทกีฬาโดยถือครองทั้งเข็มขัดวันคิกบ็อกซิ่งรุ่นอะตอมเวทและมวยไทยรุ่นอะตอมเวทเฉพาะกาล นักสู้หญิงเลือดญี่ปุ่นอเมริกันมีอาชีพการงานมั่นคงในด้านวิศวกรรมการบินแต่เลือกที่จะเดินสายนักสู้ควบคู่ไปด้วย เจเน็ตศึกษาในสาขาวิศวกรรมการบิน ห้า ปีที่มหาวิทยาลัยโพลีเทคนิค แคลิฟอร์เนีย ในซานหลุยส์โอบิสโป ซึ่งในขณะเดียวกันเธอก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่รักสวยรักงาม เธอจึงได้รู้จักกับคาร์ดิโอคิกบ็อกซิ่ง ซึ่งช่วยให้หุ่นของเธอดีขึ้นก่อนที่จะมารู้จักกับมวยไทยผ่านคำแนะนำของแฟนหนุ่ม ที่ทำให้เจเน็ตติดใจเข้าอย่างจัง และมันก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นให้เธอตัดสินใจลงแข่งในระดับสมัครเล่น เพื่อความก้าวหน้าในเส้นทางการต่อสู้ เพื่อหาโอกาสในการแข่งขัน จากนั้นก็ได้ตบเท้าเข้าร่วมสังกัดวัน วิศวการบินหญิงผู้หันมาท้าทายศักยภาพของตนเอง ในฐานะแชมป์โลก เจเน็ต ท็อดสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้หญิงกล้าทำในสิ่งที่เคยคิดว่าเป็นไปไม่ได้ เจเน็ตเตรียมอำลาไฟต์สุดท้ายในวัย สามสิบแปด ปี ด้วยการป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกวันคิกบ็อกซิ่งรุ่นอะตอมเวทกับ เดอะควีน เพชรจีจ้าวันเสาร์ที่ เก้า มีนาคมนี้ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เรื่องฮิตประเด็นฮอตด้วย กราบขอบพระคุณอย่างสูง